ก็สวัสดีกันทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้บรรยากาศดีๆนะครับวิวงามๆสวยๆนะครับ ที่เราเหลียวเห็นอยู่นี่ก็ เป็นฝั่งสปป.ลาวครับทุกคน บ้านเป็น ชุมชนปากสั้นเนาะ เพิ่นกำลังมีบุญมีงานเสียงฮึบฮึบฮึบอยู่นะ นะครับเพิ่นมีบุญ ช่วงเฮือ ออกพรรษาพร้อม ช่วงนี้เราก็อยู่นะครับจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬฝั่งของไทยกับมีบุญมีงานคือกัน เป็นงานออกพรรษา เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศย่ำแรงๆบรรยากาศโอ้สุดยอดครับสุดยอด ฝากช่องเขานะครับบ้านสามโคก channel ทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ปั่นจักรยานมานี่ก็อยู่ในโปรเจกต์ของงานออกพรรษาของจังหวัดบึงกาฬคือกัน นะครับหลังจากนี้เบิ่งเพิ่นปั่นจักรยานแล้วเราก็สิพาพูดนะครับเข้าไปเบิ่ง พิธีกรรมทั้ง ของจังหวัดบึงกาฬเพิ่น มื้อนี้เพิ่นสิ บวงสรวง นาคราช เปิดงานออกพรรษากันอย่างยิ่งใหญ่ตัวมื้อนี้ ครับมีหมอลำใหญ่พร้อมนะครับ ยินข่าวว่ามีผู้ทั้งรัฐมนตรีช่วยจังหวัดเอิ้นกระทรวงมหาดไทยนะครับมาเป็นประธานในงานมื้อนี้ ไปครับติดตามนำกันทุกคนนะครับ
การบัดนี้เมฆหมอกคลายมาลายศูนย์ไปหมดสิ้นพระลัคนาผลพินทุบาทได้พิชัยฤกษ์ดีงามแจ่มจำรัดเป็นสีสวัสดิ์ประเสริฐสุดพรรณนาในคัมภีร์ที่ต้องตามตำรับตำราพิธีกรรมที่บำบวงธูปกับเทียนทองจงสว่างไสวโชติช่วงชัชวาลตระการตาข้าพเจ้าจะกระทำพลีกรรมบวงสรวงบูชานกาลบัดนี้ว่าได้ตำแหน่งสุภดิถีชัยตามเบื้องขวาพระคงคาเป็นน้ำลายพระพายเป็นลมปากพญานาคเป็นสร้อยสังวานพระการเป็นดวงใจจะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิจงทุกสิ่งอันแสงเสขมะทเมพันเตด้วยบูชาสักการะเบื้องทิศบูรพาพระอัญญาโกณทัญญาอาคเนพระกัสสปะทักษิณพระสาลีบุตรอุบาลีหรดีทิศอานนท์สถิตปัจจิมจุดพายัพขวัมปฏิโมคลานิอุดรสุดลาหุโลพระราชบุตรออกเฉียงเหนืออีสานา พระอรหันต์ทั้งแปดทิศกระแสจิตลูกบูชาขอจงทรงพระกรุณาโปรดคุ้มครองป้องของภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่วภายในรั้วทางใกล้ไกลในป่าเขาลำเนาไพรและเถื่อนถ้ำลำธาราณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีล เต นะ อัม อุโคสนังอิมังสมันตาจักรวาเลสุยัตถะกตัตจิสันทิตา สา สีสาสัตนาเจ้าอยู่เฝ้าจอมสี อีกทั้งสุวรรณนาคสถิตทีผู้ปูเวียนพุทโธทัปปาปนาคเสถียรอยู่หนองบัวบานบัพพาลนาคอยู่สถานกำผู้ล่วงสุขนาคหัตถีขวงอยู่เวิร์นพระสุขหัตถีขนาคอยู่สนุกเป่าเวิร์นหลอดโทธนนาคแจ้งจอดหากอยู่น้ำพุงคายขจัด ตัดสิ่งร้ายกลายดี จำรูนสีเดชะ สะสิ่งโศกโรคศูนย์ ก่อเพิ่มพูนสัพพลาภ ไหลหลังอาบเอิบมา
ว่านะโมสามคราบูชาไว้ รัตนาไตรก็ย่อไหวอยู่เนื้อเสียนบ่าวสาเกเชิญเทวาลงมาเวียน พระพรแดนสวรรค์ลงโลกา
ก็คนมันสองทุ่มสิบเก้าห้าบาท ยังไม่เก็บไม่อยากไม่อยากเข้าไปครับเขาดัง ใจพี่อยากใช้ไม้ขายแถบ
เชิญมาได้สุมข้าสิพร ถวยขอบวงสรวง องค์เทวา เชิญลงมาปวงประชาขอ ให้วอน ลูกสิถวยย่อก่อนบวงสรวงขอพรเทวาให้คุ้มครอง
ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ชมคลิปเข้ามาจนถึงบันทุดท้ายนะครับเนาะ พอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนนะครับ คลิปนี้เอาไว้สำนี้กันสักก่อนนะครับ มีคลิปดีๆก็จะนำเสนอท่านผู้ชมอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ